สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม อันนี้ก็เป็น KLX สองสามศูนย์ ของที่ร้านเองนะครับ เอาไว้แต่งโชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ ถือโอกาสมารีวิวนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมาเปิดการขายเจ้าคันนี้ด้วยนะครับ เป็น สองสามศูนย์ แอล มีทะเบียนนะครับ สามารถโอนขนส่งได้ นะครับ คันนี้ที่ร้านซื้อมือหนึ่งมานะครับ มาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิโลนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผม ทุกอย่างปกตินะครับ ลูกค้าซื้อไปก็สามารถขี่ใช้งานได้เลยนะครับ แฮนด์ก็เป็น Renthal เจ็ดทับแปด ของแท้นะครับ การแฮนด์ตัวนี้เป็น Zeta แท้นะครับ ก็มือเบรกมือคลัตช์ปลอกแฮนด์นะครับ หูจับการ์ดแฮนด์นะครับ ตัวนี้ใส่มาให้ครบเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวก็ออกปกติซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงออกครบครับ พวกที่เป็นสีดำนะครับ อย่างโช้ค ขอบล้อซี่ดุมนะครับ หน้าหลังเนี่ยสวิงอาร์มพวกนี้ทำสี powder coat แบบหนานะครับ รับรองว่าไม่ลอกง่ายๆแน่นอนนะครับผม การ์ดเฟรมตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวตั้งรอบเดินเบาใส่เรียบร้อย อุด อี จี อาร์ เรียบร้อย แล้วก็กันแคร้งตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สติกเกอร์ก็เพิ่งติดใหม่ แล้วก็ยังไม่มีการใช้งานนะครับผม ถ้าบอกตัวนี้เป็นอ่า Motion นะครับ อย่างดีนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดง่ายด้วย แฮนด์แท้ไม่คดไม่งอนะครับ อากาศจานนิดหน้านะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นดูโลพร้อมใช้งานนะครับนี่ ท่านใดสนใจอ่าไม่ว่าจะเป็นของแต่งหรือตัวรถนะครับ สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ อยากแต่งอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ที่แฟนเพจ BNS Speed นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ